Can support your channel even more way คืออะไรอะ Can manage block words on live close ฮะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เสียงอู้อี้นิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นหวัดนะคะ ตอนนี้นะคะที่ฟลอริดาก็เกือบ 3 ทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้บอกเลยอยู่หน้าอำเภอค่ะ ก็มาดูเขาแต่งไฟที่หน้าอำเภอนะคะ เป็นการลองการไลฟ์ครั้งแรกนะคะ ก็ใครเข้ามาเจอ ก็สนุกกันดีนะคะ มาดูทุกคนก็ยังมาดูไฟอยู่นะคะ เมื่อคืนนี้มาแล้วคนก็เยอะ ก็เลยกลับบ้านนะคะ ตอนนี้อากาศก็เย็นนิดๆนะคะ นี่คือหน้าเขตนะคะ หน้าอำเภอที่ฟลอริดาเมืองเล็กๆค่ะ เขาก็แต่งกัน อันนี้อะไรอะ มาการองเหรอ มันล้มเนาะ <chuckles> มันก็น่ารักดี ให้ดูเฉยๆค่ะ ใครเข้ามา <chuckles> ก็คิดว่าไม่น่าจะมีใครเข้ามานะคะ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันสนุกดี ลองไลฟ์นะคะ เย้ เดี๋ยวพาไปดูอันนี้ อันนี้เป็นเหมือน อะไรอะ รูปอะไร candy เหรอ ลูกกระจุบเหรอ <chuckles> อันนี้เป็นกล่องของขวัญนะ เป็นกล่องของขวัญนะคะ ก็จริงๆแล้วไอ้ตอนตาเปล่าอะเขียวมันเขียวเขียว แต่ทำไมตอนนี้มันเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้อะ สีไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะเป็นตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นเลย นู่น เห็นไป นี่ น่ารักดี ก็สวยดี นู่น ตอนนี้ นี่ก็จะเป็นต้น Christmas ข้างหน้า เดินไป ไม่มีใคร อันนี้เป็น Gingerbread House นั้นจะเป็น ornament แล้วก็มี เขาก็มาถ่ายกัน เย้ นี่แหละค่ะ ถึงหน้าอำเภอแล้ว มี Gingerbread Cookie ด้วย นิดนึง คนมาดูเหมือนกัน เย้ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ จากกล้องนะคะ ไฟก็ไม่ค่อยสวย แต่นี่คือต้น Christmas ต้นใหญ่เลย อยู่ตรงนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีนะคะ ใครที่เข้ามาดู แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขนะคะ ก็ต้นใหญ่ๆเนาะ ถ่ายก็ไม่เป็นนะ ถ่ายไม่เป็น อันนี้มาเขาก็ อันนี้คือจะเป็นหน้าประตูเขตนะคะ มี Nutcracker ตัวนี้ Nutcracker นะคะ ค่ะ ไม่เคยไลฟ์นะคะ ทำไม่เป็นนะคะ ใคร ก็เนี่ยแหละค่ะ อยากให้ชมบรรยากาศแหละ อันนี้คือเขตนะคะ ก็เวลามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็จะมาจ่ายที่นี่ค่ะ จะอยู่ที่ฟลอริดานะคะ เมืองเล็กๆกระทัดรัด เพราะฉะนั้นไฟมันก็จะไม่อลังการนะคะ แต่ก็อยากให้เห็นกัน เสียงอู้อี้มาก นี่คือไฟนะ <chuckles> อาจจะแบบว่า เฮ้ย ให้ดูอะไรเนี่ย แต่ก็เนี่ยแหละค่ะ ชีวิตนี่เลิกงานแล้วก็เลยพาทุกคนมาดูเล่นๆนะคะ นี่ก็จะมีเดินเข้าไป นี่หลบคนนิดนึง ไม่มีอะไรค่ะ ทุกคนทำอะไรกันบ้างเอ่ย นี่อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มแล้ว ก็เดินเข้าไป เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย นี่อันนี้เป็นคัพเค้ก นี่แหละค่ะ ก็อยากให้ทุกคนดูไฟกัน ไม่มีอะไรค่ะ แวะมาทักทายกันแค่นี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขในช่วง Christmas กันนะคะ เย้ โอเค ไปแล้วนะคะ <chuckles> ขอให้มีความสุขกันเยอะๆนะคะ ขอให้สว่างไสวเหมือนไฟ Christmas ที่นี่เลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Stop ทำยังไงอะ ทำยังไงเนี่ยเหรอ?